มาที่หนูถ่ายให้
มันก็เป็นภาพที่มันมีเกียรตินะสิ
ใช่ ผมยาวไปอีกเสียงอ่ะ
ส่งไปให้เขาดูทั้งเว็บเลยไหมแขก
เออ ไม่มันต้องดูว่ามีหรือเปล่าให้นางถ่ายรูปมาอีกทีนึงมันไม่ใช่จะมีทุกแบบ
สวัสดีค่ะเราพบกันอีกคลิปนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปชวนชิมค่ะนะคะ วันนี้เราทำยกครัวกลีบทองมาห้องแคทรีนเหมือนเดิม ช่วงนี้อยู่ห้องแคทรีนบ่อยนะคะทำหลายอย่างมากเหมือนจะกินประมาณ 18 คนนะแต่ว่ากินประมาณแค่ 4 3 4 คนเองนะคะ เรามาดูเมนูแรกเลยว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี่ค่ะ
เอาเฟซมันเดี๋ยวจะหา
ยำปลาหมึกทอดนะคะ แล้วก็
อ๋อของในเฟซ
ยำผักกาดดองใส่ไข่เค็มนะคะ
ปิด
กุนเชียงทอดนะคะ ผักบุ้งไฟแดงนะคะ ผัดเห็ดเข็มทองน้ำมันหอย ยำไข่เยี่ยวม้านะคะ แล้วก็ เด็ดสตอตีค่ะ ยำไปซีแดดเดียวค่ะนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาชวนชิมกันเลยนะคะนะคะ วันนี้ก็สมาชิกของเราแม่บ้านฟิลิปปินส์เหมือนเดิมนะคะ สาวหนิงของเราค่ะ
บอกว่าเป็นแม่บ้านเกาหลี
แม่บ้านเหนื่อยใช่ไหม
เกาหลี
เกาหลีไม่ผ่านนะหน้าแบบนั้นอย่างเงี้ยไม่ผ่านค่ะนะคะ
ฟิลิปปินส์เดียว
แล้วก็แคทเธอรีนค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะคะแคทเธอรีนแล้วก็
อ๋อลืมคาดผมป่ะวันนี้
ป้าแก้วค่ะ
เออลืมเลยเห็นไหม
ลงมากินไม่ได้สวยมากข้าว
ไม่อยากกินบนไปบนพื้นอ่ะมีโต๊ะไหมอ่ะ
ไปซื้อโต๊ะอินเด็กมานะพรุ่งนี้หล่อนนะ
เพราะหนูไม่ชอบนั่งกินข้าวบนพื้นอยู่แล้วอ่ะ
ต้องจุดธูปไหมคะ
เชิญค่ะเจ๊
งั้นต้องไปวางให้นางที่ทาสามแพร่งคุณแม่
มันใช่ไหมเชื่อต้องมานั่งกดเกมอ่ะเวลากินข้าวก็กินสิ มันไม่ใช่เรื่องนะคะ ธุรกิจเยอะแม่ธุรกิจเยอะ
จัดการดิ
นางมีผู้ชายคนใหม่นั่นแหละ
ชิ มสิ
ช่วงนี้นางไม่วางโทรศัพท์ทีอะ กดทั้งวันนี่ไง
กดโทรศัพท์เขากินข้าวกันกดโทรศัพท์
ผัวสาวนางไม่อยู่ไง
ไม่เห็นเองเคยเล่าให้ข้าฟังเลย
อ่ะชิมแล้วเป็นไงบ้าง
มันก็อร่อยนั่นแหละ
ป้าแก้วเหมือนลงสุกมากดอก
ตบหน้า
แล้วผมหย่อยๆดอก
ก็ดูเจ๊ทอมมันอ่ะ
เอ๊ะ
ไม่เชื่อ
ทำไม
แล้วยายเอิบมันทำไมถึงตาย
เพราะอะไร
แล้วทำไมจิ้งจกเป็นอย่างนั้นเล่า
ป้าแก้วเหมือนคุณตาอีดอก
ก็นางทำนี่หมดนางไม่ได้ทำหรอกนางมีลูกมือ
อืม ลูกมือคนไหนชี้สิ
นี่เจ๊หนิง
ชวนชิมกันค่ะสำหรับข้าวต้ม
เอออีปีกรักแผลรักแหวนแล้วค่ะอีปีกรักขโมยแหวนแล้วค่ะ
ชิมนี้ก่อนเลย
อืม
ไปซีแดดเดียว
เลิศเลิศ ชิมมันได้ไหม
หนูไม่ชอบกินกุนเชียง
โอ้ไม่ต้องไปชวน
แต่นี้อร่อยมาก
มันหวานไม่กินหนูจะ
นี่จริงๆเลย
มีเอามามีมาใส่ส่วนกลางกันบ่
กินแต่ยำปลาหมึก
นี่ไงข้าวเยอะแยะ
ให้กินหนูกินอ่ะ
เอาถ้วยน้อยมา
อุ้ยลืมล้างมืออ่ะ
ปกติก็ไม่เห็นล้างนี่
อืม
โดนกัดตลอด
ลืม
กินแล้วเนาะโดนกินเทียมีแห้งท้องแล้วพี่แขก
ไปคิดไปนั่งคิดในห้องน้ำเขาออกมาด่าหนู
ข้าวต้มกินแล้วมีแห้งท้องเนาะ แล้วแบบว่าเฮ้ยร้อนไส้ได้ใจ อร่อย
อร่อยหมดนั่นแหละ
นั่งมานั่งกัดคนเลยเฉพาะ สงสัยฉันจะอ้วนแน่ๆเลยเนี่ย
ขอบคุณแรงค่ะ
กินอะไรก็อร่อยไปหมด อืมเสียง <laughs> เสียงแบบว่า
ให้เราชิมพอหอมปากหอมคอนะ
เลือด thank you เสียงแบบว่าเลิศ เสียงกินข้าวพี่ตอมบอกปากเว้ย
นี่กูใส่ได้นะนี่มันยืดอยู่แล้ว
ป้าแก้วอย่ามั่น
เวลากินอย่าไปแอบ กินให้มีความสุข เราไม่นั่งกินกับผู้ชายเรากินยังไงก็กินได้
ขออนุญาตค่ะ
อืม
มาชิมกันนะคะสำหรับ
พิลึกนะ พูดจาอะไรกันไม่รู้
ไปซียำไปซีอันนี้คือเป็นช่วงห่างนะ
แล้วทำไมจริง
เช็คบอลเลย
อันนี้เป็นช่วงห่าง
อุ้ยดอก
ๆจู่มันก็บอกข้าว่า
สำลียัก ไม่ลืม
เอ็งออกลูกตายทั้งกลม
ให้กูเอาเข็มจิ้มนะ
ปากปีจังไรนะ
อืม
อยู่ดีๆมาหาว่าลูกกับเอ็งเป็นผี ข้าเกิดน้ำโห ในท้องมันแค่จะเลิกไปเลย
ทีนี้เขาก็ดีนะสิไม่มันก็ไม่ได้อะ ได้ใครได้ใครกูถามแล้วมึงได้ใคร
อยู่นู่นอยู่นู่น
บวชเรียนมาก็แล้ว
แล้วมึงได้ใคร
นัวมากเนื้อ
ทำไม
อยู่
แน่น
ถึงกลายเป็นคนขี้อวดมดเท็จไปได้นะ
แถวหลังนั่นนี้ เหรอ
พิลึกแท้ๆไอ้นี่
บุหรี่ตัวเองก็มีไม่ใช่เหรอ
ลูกมือขึ้น
คนนี้ใช่ไหมลูกมือเนี่ย
ลูกมือขึ้นอืด ขึ้นอืดกาเกียงอ่ะ
คนนี้กี่ชามนะคุณหญิง
ชามเดียวเท่ากันหมดวันนี้ไม่มีใครมากใครน้อย
แคทลินบอกว่าจะอ้วนแน่นอน
เกือบเท่ากันหมด
อ้วนแน่
ค่ะ เดี๋ยวเราลากันไปด้วยการชิมปลาอินทรีแดดเดียวยำปลาอินทรีแดดเดียวนะคะ อร่อยเหาะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ